ผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมพิธีเปิดโครงการ KKU Smart flower farm 2022 ณ แปลงเกษตรเชิงท่องเที่ยวอุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นายชนะพล วิริยจิต นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาเกษตรนวัตกรรม คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า โครงการ KKU Smart flower farm 2022 ในพื้นที่ 13 ไร่ แบ่งเป็นแปลงดอกคลัสเตอร์ 4 ไร่ แปลงคอสมอส 2 ไร่ และแปลงทานตะวัน 7 ไร่ มีการบริหารจัดการกำหนดเวลาในการปลูกอย่างเหมาะสม เพื่อให้ดอกไม้ออกดอกได้ทันเวลาที่กำหนด ตลอดจนการจัดระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง การจัดการรายงาน และการมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบของแต่ละฝ่าย แต่การทำงานในครั้งนี้ยังมีความล่าช้า และยากลำบากพอสมควร เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดและความรุนแรงของโควิด -19 ความแปรปรวนของสภาพอากาศที่ทำให้การเตรียมพื้นที่ล่าช้า และปัญหาพายุที่ทำให้แปลงดอกคอสมอสได้รับความเสียหาย แต่จากการวางแผนที่ดีจึงช่วยให้ดอกไม้แต่ละแปลงออกดอกอย่างสวยงาม และดอกไม้ที่นำมาปลูกยังมีความหมายดีๆ จึงเชื่อว่าหากนักท่องเที่ยวได้มาเห็นผลงานเหล่านี้ จะได้รับความสดชื่น และเกิดความประทับใจอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์ ดร.ดารุณี โชติทยางกูล คณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า โครงการ KKU Smart flower farm 2022 เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของคณะเกษตรศาสตร์ เพราะที่นี่นอกจากจะเป็นพื้นที่ของการฝึกปฏิบัติงานที่ดีของนักศึกษา ยังถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและจังหวัดขอนแก่น ที่รอรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยวที่รักความเป็นธรรมชาติ รักการถ่ายภาพ และรักในสีสันความสวยงามของไม้ดอกหลากหลายชนิด ขณะที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า รู้สึกชื่นชมในความร่วมมือร่วมใจ และความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ที่เล็งเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และได้ร่วมแรงกันพลิกฟื้นพื้นที่ว่างเปล่าของคณะให้สวยงามกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะอุปสรรคต่างๆที่นักศึกษาได้เรียนรู้และสามารถแก้ไขปัญหาได้นั้น จึงนับว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม สำหรับโครงการ KKU Smart flower farm 2022 จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2564 โดยนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ร่วมกับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมกันทดลองปลูกไม้ตัดดอกในพื้นที่ 100 ตารางวา เพื่อจำหน่าย ด้วยความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์ จึงได้รับความนิยมเป็นสถานที่ถ่ายภาพของบุคลากรชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น และประชาชนทั่วไป สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเดินทางมาเที่ยวชมได้ระหว่างเวลา 7 นาฬิกา ถึงเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที โดยมีค่าเข้าชมเพียงท่านละ 30 บาทเท่านั้น